กินร้านนี้จ้าก๋วยจั๊บน้องแตน
กันว่าก๋วยจั๊บอร่อย แต่ว่าเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะกินนอกจากก๋วยจั๊บจะกินอะไรดี
เข้ามาถึงข้างในแล้วทุกคน บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยเมนูเขาก็มีเป็นแบบนี้เลยทุกคน
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างน่ากินขนาดไหน
นี่ได้มาแล้วจ้า เป็นก๋วยจั๊บค่ะทุกคน แล้วก็กะเพราหมูสับนี่
ผัดไทย ผัดไทย เอ้ยไม่ใช่ผัดซีอิ๊ว
อ้าวคือเอาผัดซีอิ๊วเหรอ
นี่มีของขายด้วยนะคะ
ได้บัวก็ตีบ
ใครถ้ามานะกินข้าวเสร็จก็แวะซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ